บนรถสกูตเตอร์คันเก่าร้อยเอกหญิงรติกาสิงห์กำลังพาแม่ของเธอคุณยายสันติเทวีไปซื้อของใช้จำเป็นสำหรับบ้านในขณะที่พี่สาวของเธอคุณอัญชลีสิงห์เป็นผู้พิพากษาเขต หรือผู้ว่าราชการจังหวัดของเมืองนี้รอยยิ้มแห่งความสุข และความภาคภูมิใจปรากฏชัดบนใบหน้าของคุณยายสันติ เพราะเธอเลี้ยงดูลูกสาวทั้งสองคนเพียงลำพังจนประสบความสำเร็จและคุณอัญชลีพี่สาวของรติกามักจะมีเวลาน้อยที่จะกลับบ้านเนื่องจากภาระงานเมื่อรถสกูตเตอร์ของพวกเธอเลี้ยวเข้าสู่ชานเมืองก็พบกับด่านตำรวจที่ตั้งขวางถนนไว้สารวัตรวิกรมรัชชัยนั่งอยู่บนฝากระโปรงรถจี๊ปขาเหยียดยาวพร้อมกับลูบหนวดอย่างผยองข้างถนนมีตำรวจสองนายสุเรศและราเมศเดินตีไม้กระบองและออกใบสั่งปรับผู้คนที่ผ่านไปมาพร้อมกับรีดไถเงินอย่างไม่เป็นธรรมในขณะนั้นรติกาและคุณยายสันติกำลังขี่สกูตเตอร์คันเก่ามาแต่ไกลเมื่อพวกเธอพยายามผ่านด่านสารวัตรวิกรมลุกจากฝากระโปรงรถจี๊ปและตะโกนด้วยน้ำเสียงดุดันว่าเฮ้สาวน้อยจอดสกูตเตอร์ข้างทางรีบไปไหนรีบมากหรือไง รติกาหยุดรถอย่างสงบใบหน้าไร้แววหวาดกลัวเธอตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งว่า ท่านครับเราแค่ไปซื้อของใช้จำเป็นสำหรับบ้านถ้าต้องการตรวจเอกสารฉันมีครบทุกอย่างสารวัตรวิกรมมองเธอด้วยสายตาเยาะเย้ยโอโหกล้าดีเนาะแล้วยายแก่ที่อยู่ข้างหลังนี่ใคร มาจากไหนสุเรศหนึ่งในตำรวจหัวเราะและพูดว่าท่านครับแน่นอนว่าเธอต้องแสดงละครอะไรสักอย่างดูหน้าใสซื่อแบบนี้ต้องแกล้งทำเป็นคนดีแน่ๆราเมศพูดต่อด้วยน้ำเสียงหยาบคายว่า ท่านครับดูหน้าแต่ยายแก่กับสาวน้อยนี่สิดูเหมือนหัวขโมยมือฉมังเลยคำว่ายายแก่ทิ่มแทงใจติกาดวงตาของเธอแดงก่ำด้วยความโกรธเธอสูดหายใจลึกและตอบว่า กรุณาควบคุมคำพูดด้วยนี่คือแม่ของฉันเอกสารทุกอย่างเรามีครบท่านแค่ทำหน้าที่ของท่านก็พอการใช้คำพูดแบบนี้ไม่เหมาะสมกับตำรวจสารวัตรวิกรมโกรธจัดจนหน้าแดงตะโกนว่าเงียบสาวน้อยอย่างเธอจะมาสอนฉันเหรออย่ามาสอนกฎหมายให้ฉันฉันรู้ดีว่าใครเป็นคนดีและใครไม่ใช่เอาเอกสารมารติกาหยิบใบขับขี่และเอกสารจากช่องเก็บของสกูตเตอร์ยื่นให้แต่สารวัตรวิกรมโยนเอกสารทิ้งโดยไม่ดูและตะคอกว่าสาวโง่คิดจะหลอกฉันด้วยเอกสารปลอมเหรอคิดว่าจะรอดไปง่ายๆหรือยังไงเธอกำลังเล่นกลกับฉัน รติกาเริ่มโกรธเธอพูดว่า ท่านถ้าจะออกใบสั่งก็ออกมาเลยอย่ามาทำเสียมารยาทแบบนี้มันเสียทั้งเวลาและอารมณ์ของเราถ้าจะปรับก็ปรับมาเลยฉันจะจ่ายเอง ทันใดนั้นสารวัตรวิกรมก้าวเข้ามาและตบหน้ารติกาด้วยฝ่ามืออย่างแรงเสียงดังสนั่นจนถนนเงียบกริบศีรษะของรติกากระทบกระเทือนน้ำตาคลอในดวงตานายทหารหญิงที่เคยเผชิญหน้ากับกระสุนศัตรูที่ชายแดนวันนี้กลับถูกตำรวจในเมืองของตัวเองทำให้อับอายคุณยายสันติกรีดร้องและก้าวไปข้างหน้าทำไมตบลูกสาวฉันกลัวบาปบ้างสิวิกรมผลักคุณยายและตะโกนว่าเงียบยายแก่พูดมากกว่านี้จะโดนตบเหมือนกัน สุเรศและราเมศหัวเราะอย่างชั่วร้ายเห็นไหมทีนี้หมดความกล้าแล้ว เลือดในตัวรติกาเดือดพล่านมือของเธอยกขึ้นเพื่อตอบโต้แต่หยุดไว้เธอรู้ว่าถ้าตอบโต้เรื่องจะยิ่งแย่ดวงตาของเธอราวกับเปลวไฟแต่ปากเงียบสนิทสารวัตรวิกรมตะโกน จับทั้งสองคนนี้ยัดใส่รถจี๊ปพาไปสถานีตำรวจเดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าอำนาจของตำรวจคืออะไร ตำรวจทั้งสามคนผลักรติกาและคุณยายสันติเข้ารถจี๊ปอย่างรุนแรงฝูงชนเริ่มรวมตัวกันดูเหตุการณ์บางคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรในฝูงชนนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งแอบบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด โดยไม่รู้ว่าวิดีโอของเขาจะกลายเป็นพายุที่โจมตีความอยุติธรรมของตำรวจในอนาคตในรถจี๊ปรติกาอดแม่ไว้แน่นคุณยายสันติร้องไห้สะอึกสะอื้นเมื่อเห็นรอยตบที่หน้าลูกสาวรติกามองไปยังท้องฟ้าใบหน้าเงียบสงบ แต่ในใจของเธอมีไฟแห่งความโกรธที่ลุกโชนเธอรู้ว่าการถูกหยามเกียรติครั้งนี้เธอจะไม่ยอมเงียบเมื่อถึงสถานีตำรวจสารวัตรวิกรมตะโกน ขังทั้งสองคนนี้ไว้ในห้องขังถึงเช้าจะรู้ว่าความหยิ่งของพวกมันหายไปไหน สุเรศและราเมศผลักทั้งคู่เข้าห้องขังที่เหม็นอับเสียงสะอื้นของทั้งสองดังก้องในกำแพงห้องขังแต่ตำรวจเหล่านี้ไม่รู้เลยว่าพายุที่กำลังจะมาถึงจะทำลายทั้งสถานีและชีวิตของพวกเขาคุณยายสันติร้องไห้และพูดว่าลูกเอ๋ยพวกมันขังเราไว้ที่นี่แล้วจะเป็นยังไงต่อไป รติกากอดแม่แน่นน้ำตาคลอในดวงตาแต่เสียงของเธอดังกังวานด้วยความมั่นใจ แม่ไม่ต้องห่วงฉันอยู่ที่นี่เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเด็กหนุ่มที่นำชามาส่งที่สถานีตำรวจ และเคยไปส่งที่สำนักงานผู้ว่าจำรติกาได้เขาตกใจ นี่มันนายทหารหญิงน้องสาวของผู้ว่า แต่ความกลัวสารวัตรทำให้เขานิ่งเงียบและแอบหนีไปต่อมารองสารวัตรที่เมาเหล้ามาเยือนห้องขังมือโบกขวดเหล้าและตะโกนพวกแกเป็นใครทำตัวเป็นใหญ่โตบอกชื่อจริงมา รติกามองเขาด้วยสายตาเกลียดชังแต่ไม่พูดอะไรรองสารวัตรพูดจาไร้สาระต่อก่อนเดินจากไป คืนนั้นห้องขังเต็มไปด้วยเสียงยุงและกลิ่นอับชื้นคุณยายสันติที่ป่วยเป็นหอบหืดเริ่มหายใจลำบากรติกาตื่นตระหนกและตีประตูเรียกช่วยด้วยแม่ฉันไม่สบายเรียกหมอมา แต่ไม่มีใครสนใจเสียงตำรวจจากด้านนอกตะโกนเงียบอย่าทำละคร รติกานั่งกอดแม่ทั้งคืนปลอบโยน และให้กำลังใจจนเช้ามาถึงดวงตาของเธอแดงก่ำด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง ในขณะเดียวกันความวุ่นวายเริ่มขึ้นในเมืองคุณอัญชลีพยายามติดต่อแม่และน้องสาว แต่โทรศัพท์ของทั้งคู่ปิดอยู่เธอส่งคนขับรถไปที่บ้าน และพบว่าทั้งสองไม่อยู่ตั้งแต่เช้าคุณอัญชลีเริ่มกังวลตอนนั้นเองวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์ถูกโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผู้คนเริ่มแสดงความโกรธต่อตำรวจวิดีโอนั้นถึงมือผู้ช่วยของอัญชลีเขานำวิดีโอมาให้เธอดูในขณะที่เธอกำลังประชุมเมื่ออัญชลีเห็นสารวัตรวิกรมตบหน้ารติกาและแม่ของเธอถูกผลักเธอตัวสั่นด้วยความโกรธและน้ำตาเธอหยุดการประชุมทันทีและสั่งผู้ช่วยหาว่าเรื่องนี้เกิดที่สถานีไหนและแม่กับน้องสาวของฉันอยู่ที่ไหนฉันต้องการรายงานทุกนาที เสียงของเธอเต็มไปด้วยความเย็นชาและโกรธแค้นผู้ช่วยรู้ทันทีว่าพายุใหญ่กำลังจะมา อัญชลีนั่งลงและคิด แม่ที่เลี้ยงเรามาด้วยชีวิตทั้งชีวิต และน้องสาวที่ปกป้องประเทศต้องมาเจอการปฏิบัติเช่นนี้ฉันในฐานะผู้ว่าจะแสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมคืออะไร เช้าวันนั้นคุณยายสันติมีอาการแย่ลงเธอหายใจแทบไม่ได้รติกาอดแม่แน่น และร้องขอหมอ แต่ไม่มีใครสนใจจนกระทั่งวิดีโอนั้นแพร่กระจายไปทั่วทั้งรัฐผู้คนเริ่มประท้วงสื่อมวลชนรวมตัวที่สถานีตำรวจสารวัตรวิกรมยังไม่รู้ตัวยังคงนั่งจิบชาในห้องทำงานจนโทรศัพท์ดังขึ้นผู้กำกับการตำรวจโทรมาและตะโกนวิกรมแกจับแม่และน้องสาวของผู้ว่าขังไว้วิดีโอนั้นถึงมือท่านมุขมนตรีแล้วแกทำอะไรลงไป วิกรมตัวสั่นหน้าซีดเขารีบวิ่งไปที่ห้องขังและก้มกราบขอโทษรติกา ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครทำไมไม่บอกผม รติกาไม่ตอบเธอเพียงตรวจชีพจรของแม่ที่อ่อนแรงและสั่งเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้รถพยาบาลมาถึงในห้านาทีคุณยายสันติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรติกาตามไปด้วยสื่อมวลชนรุมถามคำถามแต่รติกาตอบเพียงว่าพาแม่ไปโรงพยาบาลก่อนเรื่องอื่นค่อยคุยที่โรงพยาบาลคุณยายสันติถูกนำตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู แพทย์บอกว่าอาการหอบหืดของเธอรุนแรงจากความเครียด และสภาพแวดล้อมรติกานั่งร้องไห้ที่โถงทางเดินจนอัญชลีมาถึง และกอดน้องสาวแน่นทั้งสองร้องไห้ด้วยกันอัญชลีกล่าวว่าคนที่ทำแบบนี้จะได้รับโทษที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตต่อมาผู้กำกับการและนายตำรวจระดับสูงมาถึงโรงพยาบาลเพื่อขอโทษอัญชลีตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นอาชญากรรมถ้าคุณให้เกียรติเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงนั่นไม่ใช่ระบบแต่เป็นการกดขี่ เย็นนั้นอัญชลีจัดแถลงข่าวเธอประกาศว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัวฉัน แต่เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนที่ถูกตำรวจข่มเหงฉันจะต่อสู้กับระบบที่เน่าเฟะนี้ เธอสั่งให้ตำรวจทุกนายได้รับการอบรมด้านมนุษยธรรม และทุกสถานีจะถูกตรวจสอบโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแต่เรื่องไม่จบง่ายๆอัญชลีถูกสั่งย้ายทันทีด้วยข้อหาว่าทำลายภาพลักษณ์ของระบบประชาชนออกมาประท้วงสนับสนุนเธอขณะที่คุณยายสันติเริ่มฟื้นตัวอัญชลีเดินทางไปพบมุขมนตรีตามคำสั่งเขาขอให้เธอออกมาพูดว่าจุดมุ่งหมายของเธอคือการปฏิรูปไม่ใช่การทำให้ตำรวจเสียหน้าอัญชลีตอบว่าฉันพร้อมพูดแต่ความจริงต้องไม่ถูกบิดเบือนในงานแถลงข่าวครั้งใหญ่อัญชลีกล่าวต่อหน้าผู้คนนับพันว่า ฉันไม่ใช่ฮีโร่ฉันแค่ข้าราชการที่ถามตัวเองว่าทำตามอุดมการณ์ของรัฐธรรมนูญ หรือไม่การต่อสู้ของฉันคือเพื่อความยุติธรรม ผู้คนปรบมือกึกก้องมุขมนตรีขึ้นเวทีและยกเลิกคำสั่งย้ายพร้อมแต่งตั้งอัญชลีเป็นผู้นำโครงการมนุษยธรรมในระบบตำรวจเมื่อกลับไปโรงพยาบาลคุณยายสันติจับมือลูกสาวทั้งสองและกล่าวว่า ลูกหนึ่งปกป้องชาติอีกคนปกป้องความยุติธรรม เมื่อทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันความอยุติธรรมไม่มีที่ยืน อัญชลีเริ่มปฏิรูปสถานีตำรวจทั่วจังหวัดภายในหนึ่งเดือนบรรยากาศในสถานีเปลี่ยนไปตำรวจเริ่มปฏิบัติต่อประชาชนด้วยความเคารพ และคุณยายสันติกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจที่บอกเล่าเรื่องราวของลูกสาวทั้งสอง ผู้เป็นแสงสว่างที่ฉีกม่านแห่งความอยุติธรรม เรื่องราวนี้จบลงด้วยบทเรียน หากคุณยืนหยัดเพื่อความจริงแม้เพียงคนเดียวคุณก็มีพลังเปลี่ยนแปลงระบบทั้งระบบได้ชัยชนะเป็นของความจริงเสมอหากคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะเราจะนำเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจเช่นนี้อีกในอนาคต หมายเหตุ เรื่องราวนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และให้ข้อคิดเท่านั้นตัวละครสถานการณ์ และบทสนทนาทั้งหมด เป็นเรื่องสมมติไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถาบัน หรือเหตุการณ์จริงใดๆ โปรดรับชมในฐานะเรื่องราว และสนุกไปกับมันเราไม่มีความตั้งใจที่จะทำให้ใครรู้สึกไม่ดี